สวัสดีครับอยู่กับช่องริวเบาๆนะครับ โอ้ดำกรีนมาวิ่งบ่อเดิมแล้วครับนี่ มาทีมงานเดียวครับนี่ อันนั้นไม่มาครับ บุญรอด สิเกาะไปแล้ววิ่ง งานไกลตามเคยครับโอ้จะเสร็จแล้วครับนี่ เสร็จแล้วเร็วเถอะ นี่ครับโอ้ ย้ายมาอยู่นี่เองครับนี่ งานไม่มีขาดเลย เต็มแล้วบ่ แรดไหมนี่ ลั่นแล้วครับชันแล้ว เย้แรงครับ อันนี้ช่างเขียวก็ เตรียมดินรอรถครับนี่ มันมีปลาไหม เซมวิ่ง เขาไม่จัดหนักอีกครับ อู้ทางบ่อเดินมายังชันเลยครับ โอ้ มีเพลงฟังเลยบ่ น่าจะแต่งทางไปเอาดินครับ แทงน้ำบ่ ทำอะไร นุ นุ เย้ โอ้ อยู่ใกล้ไม่ได้เด้นี่ ใครขับเนาะนี่ต้องสัมภาษณ์ซะแล้วนี่ นึกว่าใครใครเนาะนี่ อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้นึกว่าใครขับ สัมพ่อจวดจัด
จัดนะ
จวดจัดแต่ว่า
จัดจัด
เล่นไกลบ่ ครับโอ้นึกว่าช่างเขียวขับเลย
ฮะ
นึกว่าช่างเขียวมาขับโอ้เสี่ยมิ้มด้วยนี่ เกือบเปียกเลยครับนี่
เกือบเกือบลงมาท่าน
<laughs> ว่าแต่แม่ตีล่างปุงกี้ <laughs> อีก เสี่ยมิ้มครับว่าโอ้โดน โอ้ อยู่ใกล้ไม่ได้แล้วนี่ นึกว่าช่างเขียวครับเนี่ย โอ้ อันตรายคือกันตัวนี้ทีมงานนี่ <laughs> มาแล้วนี่นะแซก แซกผมเซอร์ โอ้ย้อนแสงครับ แล้วนี้ได้ยินข่าวว่าไปทำท่อมาใหม่ครับเนี่ยคันนี้นี่ มันจะรั่นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมาไก่กันแม่หยานดิ เย้รั่นแล้วตัวนี้ โอ้รั่นแล้วครับนี่รถนะแซกนี่ ไหนไหน เอาเอา ไปแอบรั่นตอนไหนนี่ <laughs> สวัสดีครับ ไปแอบรั่นตอนไหนครับ ไปแอบรั่นได้ตอนไหนครับเนี่ย ไหนเป็ดแปรดหน่อยวะขอเป็ดแปรด เป็ด เป็ด
ไม่ทำหัว
ฮะ
ยังไม่ทำหัวเลย
นี่มันกระรั่นอยู่
ฮะ
มันรั่นอยู่ นี่นี่เละ พอแล้ว
ไม่ดัง
โอ้ไม่ดัง ไม่ดังมาซัน เอาคันนี้ล่ะ เอาเมื่อกี้เหยียบควนใส่ใคร เฮ้ เหยียบควนใส่ใครตอนเข้าบ่อมาเนี่ย นั่น ว่าแล้ว เศร้าเศร้า ไหนแป๊ดหน่อยวะ เย็บ ไหนขอแป๊ดแป๊ดหน่อยวะ
ไม่มีครับ
ทำไมเมื่อกี้แป๊ดได้ครับ แค่นี้พอ
ไปดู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 กับโทษ
ทำไม นี่จะทำอะไรอีก เอาเสียเอ็กบอกให้มาดูตรงท่อโอ้เสียเกาะครับไหน ดูดู ทำไมกระบะมันคงเคง เอา เสียเกาะ ทำไมกระบะมันคงเคงอย่างนั้นนะ กระบะฝั่งเนี้ย ทำไมมันขยับเองอะ
มันรวม
สามชาติเหรอ
ฮะ
สามชาติแต่ดังยัง
เขตปีงาม
ฮะ
เอาบนมือ
โอ้ย <laughs> โอ้
ถอดเขตถอดเขตก่อนหน้าวะ
ย ไหนไหน
มันอันนี้ดิ
ฮะ
แต่ผมถอดออก
อันไหน
ไอ้เปิดลมเนี่ยผมถอดออก
เอาบ่ดังนะ
มันไม่มีแต่
โอ้
ไม่เห็นนี่สามชาไม่ได้
ไปใส่คืน
เฮ้ยนาแซงนาแซง เอาไปไหน เอาไปไหน
จอดรอจอดรอ
แล้วเอาไปลงไหนอ่ะ เอาไปลงไหน
เอาครับเดี๋ยว เรา ไป แอบดู ตอนขึ้นบ่อ ลั่นไหมนี่ เย็ดอย่างลั่นนะครับนี่ ลั่นทุกคันเลย เฮ้ย นี่ครับดัมกรีนก็ใส่ดินครับจอดรอครับ เอานาแซกจอดรอแล้ว เป็นไรอีก ฮะ เอาอีกแล้ว
ตกปักยางไง
<laughs>
เก็บเก็บสองเก้า
ไหน เย้ มันก็แรงอยู่ <laughs> แรงอยู่นี่ เอาแล้วโบแมนเขายางแล้วบ่ <laughs> คันไหนดวงดีละบัดนี้ เอาขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ